สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปั๊มเบี้ยวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ บี เค แปด เหมือนเดิมนะครับผมนะก็อยู่กับ บี เค แปด นะครับอ่ะบ่ได้เล่นโดนครับพี่น้องเอ้ยมาจัด บี เค แปด หน่อยนะครับผมนะ มาด้วยที่ สามพัน นะครับก็มากับ Y West ลุ้นดาวนะครับผมนะจัดกันไปเลยนะครับที่ สองพัน เลยนะครับ ไม่แตกเดี๋ยวผมใส่แผนสองครับผมนะไปดูกันนะครับ มาดูกันนะขอเปิดประเด็นที่ สองพัน ไปเลยนะครับถ้าปังถ้าปังไม้แรกผมก็เล่นง่ายครับ แต่ถ้าไม่ปังนี่ซี่นะครับผม <laughs> ถ้าไม่ปังนี่ซี่นะครับผมนะจะร้องนะครับ นั่นไงนั่นไง มันเป็นแต่อย่างนี้นี่เองนะครับเอาแล้วไงจังหวะนี้ลุ้นดาวแล้วนะครับผมมาสีสวยงามๆโอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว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 บาทที่นี่ได้ปะเนี่ยได้ปะเนี่ยไวเวสลุ้นดาวโอ้ยบ่มาครับผม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเบิดด้วยเนี่ย เอาแล้วไงดวงนี้วายเวสลุ้นดาวของเราลุ้นดาวรอบที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เอาแล้วสองพันข่อยเอาแล้วบาทที่นี่ เอ้ยสวยงาม สวยสวยพี่สวย สวยพี่สวย โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้องเรียบร้อย ได้ อย่างนี้ใช่ไหมได้ เดี๋ยวจัดให้ ไปครับผม เบ็ดสามสิบห้าไปเลยนะครับอ้าวเข้าสปินได้ที่สามพันห้านะครับไปร้อยรอบเขาบัตร <laughs> สี่ห้าหกปั๊มเมลร้อยรอบนะครับ มันไม่แตกนู่นก็ต้องเฮ็ดยังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย แผนสองแหละครับแผนแรกมันบ่แตกนู่น ข่อยก็วางแผนมาก่อนมาเล่นข่อยก็วางมาซี่ตลอดเลยครับผมนะการวางแผนนะครับ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับผมนะ ตอนนี้ก็อ่ะก็เหมือนมาดีนะครับขึ้นมาพันสามแล้วนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ดูดผมกลับคืนรัวๆนะครับก็ผมชอบอย่างนึงนะครับ ค่าย พี พี นะครับเวลาหมุนมันหมุนเทอร์โบนะครับมันหมุนเร็วดีนะครับผมนะแล้วก็หมดไวดีนะครับผมนะกับเบิ้งเปียงแนวนี้มันจะหมดแล้วนะครับผม เหลืออยู่หกร้อยแล้วนะครับเฮ้ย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  จะหมดแล้วจะหมดแล้วเอ้ยเอ้ยไม่ไม่ เอ้ยสามพันโอ้ยไปกันตัวรถครับผมใจมันต้องสู้ใจมันต้องสู้เอาเต็มเกียร์ครับผมอุ้ยเกือบเบิดดัก เอาหวานเจี๊ยบครับผมมาเข้าสปินที่ สามพันห้าร้อย เลยนะครับมาดูกันนะครับ โอ้โหดูดิครับเหลืออยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับผมโอเควายมาสองตัวเน้นๆนะครับผมนะ ขอวายแถวสี่โอ้ ไม่มาเลยครับผม เอาพี่น้องเอ้ยยังหน่อยก็ได้ทุนต่อไปแล้วครับผมเอาแล้วไงจังหวะนี้ดาวมาไม่เอ่ยวายเวสรุ่นดาวบ่มาช่อย <laughs> ดาวบ่มานะครับผมนะ ใส่กันไปเลยนะครับ อืมเอาอย่างหน่อยก็ได้แก้มือแล้วครับพี่น้องเอ้ยไม่แตกก็ให้มันรู้ไปนะครับเอาเต็มเชียวครับผมสวยพี่สวย เอามาดีครับผมเอาสามพันห้าสวย อุ้ยนี่แหละเขานี่แหละเขาเขาเขาค่อยเรียกว่าเทพเจ้าดวงนะครับเออ เทพเจ้าดวงนะครับจะหมดแล้วนะครับผมนะ แต่ก็ยังตายยากเหมือนเดิมนะครับอืม มันก็อย่างนี้แหละครับผมนะผมบอกเลยมันก็อย่างนี้นี่เองนะครับผมนะ ก็ปล่อยไหลเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ก็นั่งชมแบบสบายใจนะครับผมนะ รอดตัวนะครับ นี่แหละเขาจะเรียกว่านะครับนี่แหละเขาจะเรียกว่าเทพเจ้าดวงนะครับผมนะ จะหมดแล้วแต่ก็ไม่หมดนะครับอืมเอาเข้าไปนะครับ ไปไหลไปนะครับผมจังหวะนี้นะครับผมนะพันสามพันสี่ไม่อยู่ไปแล้วนะครับผมนะไหลลือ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 ไปแล้วนะครับผมนะจังหวะนี้ยาวไปยาวไปนะครับ เน้นๆนะครับผมนะเน้นๆเลยนะครับเอาสองพันไปแล้วนะครับ เน้นๆเลยนะครับผมนะ สองพันสองเก้าสิบเก้าครับพี่น้องเอ้ยเอาเต็มเชียวครับผม โอ้ยบ่ไปตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย พอพอพอสาวสาวสาวเบาได้เบา <laughs> โอเคมาที่ สามพัน ก็บวกไปที่ ห้าพัน เลยนะครับก็ฟุกครับผม ดวงด้วยนะครับผมนะไม่เบิดดากก็ถือว่าบุญหัวแล้วนะครับ ก็รอดตัวไปนะครับผม <laughs> บอกยังไงว่ารอดตัวไปนะครับเออโอเคเดี๋ยวเราไปหาเหรียญแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ ไปครับผม